รุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ ร่วมสร้างยุคทองของไกอา เราทุกคนล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่รับประสบการณ์ของมนุษย์แม้ว่าการเดินทางของเราจะแตกต่างกันแต่เราทุกคนต่างก็ปรารถนาสิ่งพื้นฐานที่เหมือนกันนั่นคือความสุขการเชื่อมต่อและการเติมเต็มเมื่อเราตระหนักถึงความจริงนี้เราจะมองว่าเราทุกคนเป็นเพื่อนนักเดินทางมากกว่าคนแปลกหน้าหรือฝ่ายตรงข้าม ยิ่งเราก้าวข้ามความเป็นคู่ในชีวิตแต่ละคนมากเท่าใดมนุษยชาติก็จะยิ่งก้าวข้ามความเป็นคู่มากขึ้นเท่านั้นเมื่อเรายกระดับจิตสำนึกและการสั่นสะเทือนของเราโลกก็เช่นกันยุคแห่งความแตกแยกกำลังจะสิ้นสุดลงและยุคใหม่ของความสามัคคีกำลังเริ่มต้นขึ้นเราแต่ละคนมีบทบาทในการแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ การตื่นขึ้นของจิตสำนึกส่วนรวมทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตเป็นครอบครัวมนุษย์เดียวกันไม่ถูกผูกมัดด้วยความเชื่อหรือเชื้อชาติแต่ด้วยความรักแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเริ่มต้นภายในแต่ก็มีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกของเรา น้อมรับความเป็นหนึ่งเดียวความเป็นหนึ่งเดียวคือความเข้าใจว่าชีวิตและการดำรงอยู่ทั้งหมดเชื่อมโยงและพึ่งพาซึ่งกันและกันเมื่อเราโอบรับความเป็นหนึ่งเดียวกันเราจะก้าวไปไกลกว่าภาพลวงตาของการแยกจากกันและตระหนักว่าเราทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ประโยชน์หลักของการปลูกฝังกรอบความคิดที่เป็นหนึ่งเดียวคือนำไปสู่ความเห็นอกเห็นใจที่มากขึ้นเมื่อเราเข้าใจว่าเราทุกคนเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งเราจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจและห่วงใยผู้อื่นมากขึ้นโดยธรรมชาติมุมมองความเป็นหนึ่งเดียวกันยังช่วยให้เราเห็นคุณค่าของความสามัคคีพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังความหลากหลายที่ปรากฏรอบตัวเรา มีหลายวิธีที่เราปลูกฝังความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติและพิจารณาว่าองค์ประกอบต่างๆของโลกธรรมชาติเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนและพึ่งพาซึ่งกันและกันได้อย่างไรสิ่งนี้ช่วยให้เรารับรู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างกันของทุกชีวิต ฝึกสมาธิและสำรวจสภาวะจิตสำนึกที่ไม่ใช่สภาวะคู่ซึ่งวัตถุ วัตถุแตกสลายไปการทำสมาธิในระดับลึกสามารถเปิดเผยความเชื่อมโยงระหว่างกันของเราได้ การแสดงความเห็นอกเห็นใจและพัฒนาไปให้ต่อผู้คนสัตว์และธรรมชาติมากขึ้นความเห็นอกเห็นใจช่วยลดอุปสรรคเทียมระหว่างตนเองและผู้อื่น สะท้อนให้เห็นถึงความคล้ายคลึงพื้นฐานที่เราทุกคนมีร่วมกันในฐานะมนุษย์เราทุกคนปรารถนาที่จะมีความสุขและปราศจากความทุกข์วิธีนี้สามารถลดการตัดสินผู้อื่นว่าแยกจากกัน ใช้เวลาร่วมกับครูทางจิตวิญญาณและชุมชนเช่นเดียวกับเราที่ส่งเสริมหลักการความเป็นหนึ่งเดียวกันผ่านการปฏิบัติภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของพวกเขาตัวอย่างของพวกเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ พิจารณาถึงวิธีที่การกระทำหรือพฤติกรรมการบริโภคของเราอาจส่งผลเสียต่อผู้อื่นสายพันธุ์หรือรุ่นต่อๆไปสิ่งนี้ส่งเสริมการแสดงจากโลกทัศน์ที่เชื่อมโยงถึงกัน เมื่อเราคิดรู้สึกและกระทำอย่างสม่ำเสมอจากมุมมองของความสามัคคีมากกว่าการแยกจากกันเราจะตระหนักถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นในประสบการณ์ตรงของเราด้วยการโอบรับความเป็นหนึ่งเดียวเราช่วยสร้างโลกที่ยุติธรรมสงบสุขและยั่งยืนมากขึ้น การใช้ชีวิตในปัจจุบัน เมื่อการตื่นรู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างเต็มที่นี่หมายถึงการปลดปล่อยความผูกพันของเราที่มีต่ออดีตและอนาคตและปักหลักอยู่กับที่นี่และเดี๋ยวนี้ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันเราก็เปิดตัวเองให้มีสติตระหนักรู้และปรับตัวให้เข้ากับพลังงานที่แผ่ออกมารอบตัวเราการมีสติและสติเป็นของคู่กัน การอยู่กับปัจจุบันหมายถึงการปล่อยวางความคิดถึงอดีตหรือความหมกมุ่นกับอนาคตหมายถึงความมีสติและความเป็นตัวตนในขณะนั้นเราฝึกตัวเองให้ตื่นตัวกับสิ่งที่เป็นอยู่โดยไม่จมอยู่กับเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอยู่หรือจินตนาการเกี่ยวกับสิ่งที่จะเป็น ยิ่งเราปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่ออยู่กับปัจจุบันมากเท่าไรเราก็จะ ยกระดับจิตสำนึกของเรามากขึ้นเท่านั้นการรับรู้ที่ขยายออกไปนี้ช่วยให้เรารับรู้ความเป็นจริงด้วยความถี่ที่สูงขึ้นเราเริ่มเห็นความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและตระหนักถึงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีร่วมกัน ของขวัญคือของขวัญและตอนนี้เป็นครั้งเดียวที่เราต้องเปิดมันเมื่อเรามีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในปัจจุบันวิสัยทัศน์ของเราจะชัดเจนสัญชาตญาณจะแข็งแกร่งขึ้นและเรารู้สึกถึงเส้นทางแห่งจุดมุ่งหมายผ่านทางเราเรากำจัดทุกสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปเพื่อที่เราจะได้เป็นสายใยแห่งจิตสำนึกสำหรับพลังงานแห่งวิวัฒนาการที่ก่อให้เกิดการตื่นรู้ทั่วโลกของเรา การมีอยู่อย่างสมบูรณ์เป็นประตูสู่การตรัสรู้ช่วยให้เราไปไกล กว่าการรับรู้ทั่วไปและสัมผัสพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของการเป็นเมื่อเราตื่นขึ้นร่วมกันการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันจะช่วยเปิดเผยความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าและเร่งการวิวัฒนาการของมนุษยชาติถึงเวลาแล้วสำหรับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน บทใหม่เพื่อมนุษยชาติเมื่อเรายืนอยู่บนหน้าผาของการตื่นรู้ครั้งใหญ่เรามีโอกาสพิเศษที่จะร่วมสร้างอนาคตใหม่ให้กับมนุษยชาติแม้ว่าเส้นทางจะถูกวางไว้ตรงหน้าเราแล้วแต่จุดหมายปลายทางสูงสุดนั้นขึ้นอยู่กับทางเลือกที่เราทำในช่วงเวลาสำคัญนี้ การแสดงภาพโลกที่เราอยากจะอาศัยอยู่เป็นขั้นตอนแรกโลกที่ทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างมีศักดิ์ศรีที่ซึ่งความอุดมสมบูรณ์เข้ามาแทนที่ความขาดแคลนที่ซึ่งความร่วมมือมีชัยเหนือความขัดแย้งนี่คือโลกที่ใจเรารู้ว่าเป็นไปได้ เพื่อแสดงให้เห็นวิสัยทัศน์นี้เราต้องดำเนินชีวิตอย่างมีสติในปัจจุบันยอมรับความเป็นหนึ่งเดียวของเราและก้าวข้ามภาพลวงตาของการแยกจากกันเราต้องปลดพันธนาการแห่งความกลัวและเลือกความรัก เรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณเราคือสหพันธ์กาแลคติกอาฮูออโรราเรเอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลคติก